안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็มีข่าวนะคะของพี่มาร์คมาให้ทุกคนนะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบข่าวกันแล้วนะคะ แต่ดาวก็มาทำคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกดีใจมากๆ มากๆ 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 จริงๆค่ะก็ตอนนี้นะคะพี่มาร์คนะคะกับพี่วิวเนาะเพื่อนของพี่มาร์คนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปที่ประเทศจีนนะคะ <laughs> พี่มาร์คบินกลับมาเอเชียแล้วค่ะทุกคน happy มากตอนนี้คือ happy มากๆก็คือตอนนี้นะคะเหมือนพี่มาร์คอาจจะมีงานที่ประเทศจีนนะคะ เพราะว่าทางนิตยสารนิตยสารหนึ่งนะคะ ที่พี่มาร์คเนี่ยเคยร่วมงานด้วยนะคะ
ได้โพสต์
บ่อยๆนะคะว่าพี่มาร์คเนี่ยจะมาที่จีนแล้วก็จะมาพบปะแฟนๆชาวจีนนะคะ ก็คิดว่าพี่น่าจะมีงานนิตยสารที่จีนด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นการทำงานกับทางจีนนะคะ เป็นการขยายฐานแฟนคลับที่ประเทศจีน ก็รู้สึกว่าต่อจากนี้คงมีอะไรให้น่าตื่นเต้นอีกมากมายเลยนะคะ ก็ตอนนี้เนาะพี่มาร์คก็บอกว่าจะปล่อยอัลบั้มใหม่เนาะเพลงใหม่ของพี่นะคะ ประมาณอีกสักเดือนสองเดือนข้างหน้านะคะ ก็คิดว่าน่าจะโคกับทางจีนด้วย แล้วก็เพิ่งผ่านไม่นานมานี้เองนะคะ พี่มาร์คก็เพิ่งจะเซ็นสัญญากับทางเอเจนซี่ดังของอเมริกาไปนะคะ ในระดับฮอลลีวูดเลยนะคะ ก็คือเอเจนซี่ Creative Artist Agency นะคะ หรือว่า ซี เอ เอ นั่นเองเนาะ ก็ทาง ซี เอ เอ เนี่ยเขาก็จะดูแลเรื่องการโปรโมทเพลง แล้วก็การการตลาด marketing ต่างๆนะคะ ของ Mark Tuan Studio เนาะ ตอนนี้พี่มาร์คก็ยังเป็น มาร์คต้วนเป็น ซี อี โอ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้อยู่ในค่ายไหน แค่จะให้ทาง ซี เอ เอ เนี่ยจะ co งานด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ก็บินไปจีนก็มีงานที่จีน แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เจอกับพี่แจ็คสันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่แจ็คสันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ประเทศจีนเนาะ ก็คิดว่าคงจะได้เจอกัน แล้วก็คิดว่าพี่มาร์คกับพี่แจ็คสันก็อาจจะบินกลับมาเกาหลีมาเยี่ยมน้องๆด้วยกันนะคะ ถ้าพี่แจ็คสันว่างเนาะ แต่พี่มาร์คอะคิดว่าสงสัยก็น่าจะบินกลับไปเกาหลีบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็รอลุ้นเนาะ อยากให้พี่มาร์คกลับไปเกาหลีเนาะ อยากให้กลับไปเยี่ยมน้องๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยองแจนะคะ ก็มีงานแสดงของละครเวทีนะคะ ก็อยากให้ GOT7 เนี่ยไปดูยองแจแสดงเหมือนกันเนาะ ก็คงจะอบอุ่นมากๆเลย ก็รออย่างมีความหวังนะคะ ว่าจะได้เห็น GOT7 กลับมารวมตัวกันนะคะ ถึงจะเป็นการแบบไปกินข้าวไปแบบไปเที่ยวด้วยกันก็เป็น moment เนาะ ก็อยากเห็นทั้งเจ็ดคนอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ คิดว่าในปีหน้านะคะ คงไม่เกินปีหน้าก็คงจะได้เห็น GOT seven comeback อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนไม่ว่าจะมีงานแล้วก็เป็นศิลปินในค่ายของที่ตัวเองตัดสินใจเซ็นสัญญาไปด้วย แต่ทุกคนก็มี plan ที่จะ comeback ในฐานะของ GOT seven แล้วถ้าถามว่าสามารถ comeback ในฐานะของ GOT seven ได้ไหม คือดาบอกว่าได้แน่นอน เพราะว่าทุกคนนะคะทั้งเจ็ดคนคือทุกคนคุยกันไว้หมดแล้วเนาะคุยกับค่ายที่ตัวเองเซ็นสัญญาไว้แล้วเนาะว่าถ้าจะกลับมาในฐานะของ GOT seven ก็คือจะกลับมาได้ทุกเมื่อ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีข่าวออกมาเนาะสำหรับค่ายค่ายหนึ่งซึ่งดาวไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงถ้าใครทราบนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ดาวด้วยนะเผื่อถ้าทำคลิปหน้าดาวจะได้อ่านถูกต้องนะคะ ก็ค่ายค่ายนี้เนาะตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะค่ายค่ายนี้เนาะที่ทางพี่เจปาร์คนะคะเราขอเรียกเจปาร์คนะพี่เจปาร์คเนาะ <laughs> ตกหลุมรักก็สำหรับทางของพี่เจปาร์คนะคะ ก็คือเป็น ซี อี โอ ของ ออมจีเนาะที่ยุกยอมเซ็นสัญญาด้วยนะ ซึ่งก็เป็นคนดูแลค่ายนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็มีข่าวออกมาว่าเขาจะปล่อยศิลปินในสังกัดคนใหม่นะคะ ในภายใต้ของค่ายค่ายนี้นะคะ ซึ่งพอ spoil ออกมาเนี่ย ก็เหมือนมันหลุดออกมาค่ะว่าเขาน่าจะเป็นพี่ เจ บี นะ คิดว่าน่าจะเป็นพี่ เจ บี เพราะว่า spoil ออกมาแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆเลย คือมีข่าวว่าพี่ เจ บี กำลังตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญากับค่ายนี้ แต่พี่ เจ บี ก็ ออกมาโพสต์มาอัพ ไอ จี Story นะคะ ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อมันไม่ใช่เรื่องจริงมันแบบทุกคนจะเชื่ออะไรก็ช่วยดูก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็น่าจะโดนแกล้งอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้มากๆที่พี่จะพี่พี่จะเซ็นสัญญากับค่ายค่ายนี้นะคะ ถ้าเซ็นสัญญากับค่ายนี้ก็คือ <laughs> อยู่ค่ายเดียวกับยุกยอมมาทุกคน ก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นบริษัทพี่น้องกันนะคะ แล้วก็คนบริหารก็มีมีทีมนั้นก็คือเป็นคุณเจปาร์คด้วยนะคะ ก็นะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะสำหรับพี่ เจ บี เหมือนพี่ เจ บี จะรอส่งทุกคนให้เข้าเข้าค่ายของตัวเอง แล้วก็ ให้แบบชัดเจนประกาศให้ชัดเจนไปก่อน แล้วตัวเองค่อยเป็นคนสุดท้ายอะเนาะ ก็ไม่รู้ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะ ว่าพี่ เจ บี จะเซ็นสัญญากับค่ายนี้หรือเปล่าเนาะรู้สึกตอนนี้คือตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ แค่ได้เห็นข่าวพี่มาร์คกลับมาจีนแบบแค่กลับมาจีนนะคะ แค่อยู่ในเอเชียก็ดีใจมากแล้วอะค่ะ ทุกคนรอส่งพี่มาร์คถึงจีนกันด้วยนะคะ จะถึงประมาณวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เฮ้ยทุกคนดีใจมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวพูดไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าดีใจมากๆจริงๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ <laughs> รอดูโมเมนต์เนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรนะคะที่อัปเดตเพิ่มเติมนะก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้กับทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ